ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສຳລັบ video นี้ข้าพเจ้าจะพาทุกท่านไปเที่ยวสวนดอกไม้เนาะอยู่ที่หลวงพระบางนั่นเอง แต่ว่าอยู่อีกฟากน้ำโขงเบื้องอ่าฟากเชียงแมนหรือว่าเมืองจอมเพชรนั่นเองพี่น้องไป
ก็ถือว่าต่อรอบนี้ก็ได้หลายคันสมควรนะ รถใหญ่ อันรถจักรนี่ก็ถือว่าได้หลายอยู่ละแต่รถใหญ่นี่ก็ได้อยู่ น่าจะเกินสิบคันนะ
อันนี้ก็ถือว่ามีรถนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยนี่เองพี่น้องจากเชียงใหม่แล้วก็มีอีกคันจากกรุงเทพมหานครเนาะแล้วก็อีกคันหนึ่งมาจากกรุงเทพคือกันพี่น้อง
บ่เกินห้านาทีเนาะก็ถือว่าข้ามมาอีกฟากแล้วพี่น้อง ที่ว่าจอดเรียนกันอยู่นั่นก็จะเป็นบักที่ว่าสลับสับเปลี่ยนกันในแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะอ่าบักข้ามคลองนี่เอง มันจะมีหลายเจ้าหลายอ่าบริษัทเนาะที่ว่ามาเฮ็ดบักข้ามฟากระหว่างฟากหลวงพระบางหาฟากเชียงแมน
กำลังจะเข้าฝั่งพี่น้องที่ฟากเชียงแมนเมืองจอมเพชรเนาะอีกฟากของน้ำคองที่ตรงกันข้ามกับเมืองหลวงพระบางนั่นเองพี่น้อง หลังจากนั้นเราจะเดินทางไปที่อ่าสวนป่าไม้ใหญ่เนาะตาดห้วยขัว แต่ว่าเส้นทางเส้นนี้จะเชื่อมโยงกับประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะเส้นทางอ่าหากเฮ็ดแล้วใหม่ๆ เส้นทางดีดีพี่น้องขี่ออกจากนี้อ่าไปห้าชายแดนไทยก็ใช้เวลาแต่สามชั่วโมงไปพี่น้องฉะนั้นนักท่องเที่ยวไทยก็สามารถเข้ามาเที่ยวหลวงพระบางแบบง่ายๆเลยเนาะพี่น้องเนาะขับรถมาเอง มีแต่สามชั่วโมงไปเส้นทางดีงามอ่าเชื่อมโยงไปจังหวัดน่านเนาะแล้วก็เขตใกล้เคียงเนาะบ่ว่าจะเป็นจังหวัดพะเยา จังหวัดอุตรดิตถ์หรือว่าแพร่เนาะเขตใกล้เคียงก็สามารถเข้ามาเที่ยวประเทศลาวหรือว่าหลวงพระบางได้แบบง่ายๆ โดยใช้เส้นทางตัวนี้เนาะ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດທີ່ນ້ຳຕົກຕາດຫ້ວຍຂົວ ຫຼືວ່າ Green Jungle Park ນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງ ໃຊ້ເວລາພຽງແຕ່ ยี่สิบห้า นาทีเนาะ ก็สิบปลายกิโลจากหลวงพระบางพี่น้อง ที่น้ำตกตาดห้วยขัว เข้ามาทางในก็จะมีห้านขายเครื่องที่ระลึก แล้วก็จะมีเป็นห้านอาหารเนาะ ท่านก็สามารถมากินข้าวแบ บชิวๆอยู่นี่ได้พี่น้อง ก็น่าจะมีอาหารหลากหลายอยู่นะ บ่ว่าจะเป็นอาหารแบบพื้นบ้านหรือว่าอาหารตามสั่งทั่วไปเนาะ ก็มีปิ้งปลามันยังแบบนี้ก็มีพี่น้อง ถ้ามักกินเนาะกับข้าวเหนียวฮ้อนๆก็มีคือกัน ก็ฉะนั้นถ้าท่านได้จะเข้ามานี่ก็บ่จำเป็นเอาของกินมา ก็ถือว่ามีแนวกินหลากหลายอยู่พี่น้อง ปลาตัวใหญ่ๆก็มี ยังสดๆเนาะ โอ้ มีฮอตปิ้งหนูพี่น้อง ตัวหนูบ่เนาะ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาซื้อปี้เข้าชมพี่น้อง สำหรับค่าเข้าชมต่างประเทศจะ สามสิบห้าพัน กีบ คนลาวผู้ใหญ่ ยี่สิบห้าพัน กีบ เด็กน้อย สิบพัน กีบพี่น้อง มีสแกน คิว อาร์ อย่างดีเนาะ สแกนเข้าพี่น้อง เข้าไป เข้าไป เรียบร้อยเนาะ เข้ามาทางในก็จะเป็นกกไม้ใหญ่ๆส่วนหลายพี่น้อง สมกับชื่อเนาะ ป่าใหญ่ ก็ถือว่าอนุรักษ์ได้ดีเนาะ สงสัยต้นไม้ขนาดนี้นี่ก็ใช้เวลาหลายปีเนาะพี่น้อง หลายร้อยปีแหละบางต้นก็ได้ กว่าจะได้ใหญ่ๆส่ำนี้เนาะ ธรรมชาติเข้ามาในนี้จะเย็นพี่น้อง อากาศสดๆเย็นๆเนาะ ถือว่าขนาดว่าแดดร้อนๆเนาะ แดดแห้งๆ เข้ามาทางในนี่ยังเย็นพี่น้อง ก็จะมีตูบน้อยๆเนาะ เรียบตานี้ให้นั่งกินมาแต่ละจุดก็จะมีป้ายบอกเนาะว่าไปจุดใดจุดใด อ่า เขตนี้น่าจะแม่นน้ำตกตาดเนาะ เพราะว่าเห็นอยู่ทางหน้าพุ่นได้ยินเสียงน้ำตกตาดพี่น้อง กิจกรรมต่างๆเนาะ บ่ว่าจะเป็นไต่เชือกขี่ อ่า สลิง อ่า ตัวนี้เห็นเนาะ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวถ่ายรูปกับงัวกับควาย อันนี้ก็จะเป็นราคาเฮ็ดกิจกรรมต่างๆเนาะ บ่ว่าจะเป็นสลิงไต่เชือกเนาะ สำหรับผู้ใหญ่เด็กน้อยก็มี แล้วก็มีน้ำใสๆ น้ำบ่หลายปานใดแล้วพี่น้องช่วงนี้นะ เพิ่นว่าช่วงฤดูฝนนี่น้ำหลายหลายว่าซั่น โอ้ สูงสมควรเนาะ ตาดตัวนี้ น้ำตกตัวนี้นะ คันถ้าหากว่าน้ำหลายกว่านี้อาจจะงามสมควร ขนาดตอนนี้ยังงามพี่น้อง ความสูงนี่เกือบร้อยเมตรบ่เนาะ เมื่อกี้นี้เห็นป้ายอยู่บ่ได้สังเกตพี่น้อง น่าจะเกือบร้อยเมตร สูงขึ้นไปถึงพุ่น คันถ้าหากว่าน้ำหลายๆนี่อาจจะเนาะ ความแห้งนี่อาจจะบ่ให้ว่าละมันสูงขนาดนี้พี่น้อง ก็ถือว่ายังงามงามเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ตามชื่อเลยเนาะ น้ำตกตาดห้อยขัว งามหลายงามหลายโอเค นอกจากนี้เราก็จะออกจากนี้เราจะไปที่สวนดอกไม้เนาะบัดนี้เนาะ ผ่านขัวเนาะ ลอดกองขัวไปก็จะมีรูปแต้มงามๆเนาะ ออกมาอีกฟากก็เห็นต้นไม้ใหญ่ ย่างมาหน่อยหนึ่งก็มาฮอด อันนี้น่าจะเป็นลานช้างเนาะ คล้ายๆคือพี่น้อง แม่เนาะ เห็นช้างอยู่ทางหน้าพุ่น มีช้างพี่น้อง ฉะนั้นกิจกรรมการขี่ช้างนี่ท่านก็สามารถเฮ็ดได้เนาะ อยู่เขตนี้ บ่ว่าจะเป็นขี่ช้างแบบอ่าระยะสั้นๆเนาะ อยู่ในเขตลานช้างนี้ก็ได้ หรือว่าจะขี่ไปหาสวนดอกไม้พุ่นก็ได้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่อาจจะใช้เวลาหน่อยหนึ่ง เกือช้างแป๊บพี่น้อง อ่า อาหารช้าง ท่านสามารถซื้ออาหารช้างเกลือช้างได้เนาะ หลังจากเกลือช้างแล้วเราก็ย่างลงมาไปต่อพี่น้องผ่านป่าไม้ใหญ่ อู้ ป่าไม้ถือว่าสมควรเนาะ เบิ่งไม้ลำได้นี่สุดยอด ฮัลโหล ฮัลโหล อันนี้ก็จะเป็นน้ำ น้ำตกตัดพี่น้อง <laughs> ไปต่อเนาะ กกไม้ใหญ่ใหญ่อยู่ทางหน้าพุ่นเดียวไปแวะเบิ่ง ว้าว กกไม้ โอ้ อายุพันปี พี่น้อง กกไม้อายุพันปี ไม้มีหยังไม้น่อง ไม้น่อง ພາສາລາວຈະເອີ້ນວ່າໄມ້ນ້ອງເນາະ ອາຍຸພັນປີ ໃຫຍ່ສົມຄວນເນາະ ທາງໜ້ານີ້ກໍໃຫຍ່ຄືກັນ ໄມ້ນີ້ກໍໄດ້ ເປັນໜ້າຈະເປັນຊະນິດດຽວກັນເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ໄມ້ນ້ອງ ເພາະວ່າຄ້າຍຄືກັນເປະເລີຍ ເບິ່ງແຕ່ຮາກມັນເນາະ ປາໂທ ສຸດຍອດ ກໍຖືວ່າຖ້າທ່ານໄດ້ມັກປ່າໃຫຍ່ ອາກາດສົດໆເນາະ ຍ່າງແບບຊິວໆແບບນີ້ກໍເຂົ້າມາສວນນີ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍໜ້າຈະເປັນເຂົ້າມາສວນດອກໄມ້ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ໂອເຄ ຕອນນີ້ຖືວ່າແມ່ນສວນດອກໄມ້ລະອັນນີ້ນະ ຍ່າງຂຶ້ນໄປຢູ່ເທິງ ສາມາດເບິ່ງຈາກມຸມສູງໄດ້ ດອກໄມ້ຍັງບໍ່ທັນບານຫຼາຍປານໃດເພິ່ນວ່າ ຖ້າອີກຈັກໜ່ອຍເນາະ ຕື່ມຈັກອາທິດໜຶ່ງນີ້ ສອງອາທິດນີ້ຖືວ່າບານເຕັມທີ່ອາດຈະງາມສົມຄວນ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍມີບາງຊະນິດທີ່ວ່າບານຮຽບຮ້ອຍ ແຕ່ວ່າບາງຊະນິດຍັງ ກໍຈະມີ ອັນນີ້ຖືວ່າເປັນຈຸດ ອ່າ ເດັ່ນເນາະ ຫຼາຍໆທ່ານມາກໍຈະມາຖ່າຍຮູບຢູ່ເຂດນີ້ ນອກຈາກນີ້ແລ້ວກໍຍັງມີເນາະ ນອກຈາກດອກໄມ້ຕ່າງໆ ມາຢ່າງນີ້ກໍຈະມີກິດຈະກຳຄືທ່ານ ອ່າ ເຫັນຜ່ານມາແລ້ວເນາະ ແລ້ວກໍຈະມີຜູ້ສາວມົ້ງເນາະ ມາເລາະຖ່າຍຮູບນຳກັນພີ່ນ້ອງ ມາເລາະຖ່າຍຮູບ ໃສ່ຊຸດຊົນເຜົ່າມົ້ງເນາະ ໜ້າຈະເປັນ ອ່າ ດາວເຕັ້ນແດນເຊີ ເພາະວ່າຢູ່ນີ້ນອກຈາກຈະມີສວນດອກໄມ້ ເພິ່ນກໍຍັງມີບ່ອນ ສະຖານທີ່ເນາະ ຟ້ອນໂຊເນາະ ຟ້ອນລຳທຳເພງໄປຊັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພື່ອດຶງດູດນັກທ່ອງທ່ຽວ ອ່າ ເຂດນີ້ງາມ ເຂດນີ້ງາມຢູ່ ດອກໄມ້ຖືວ່າບານຫຼາຍສົມຄວນລະ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ເຕັມທີ່ ອາດຈະມີດອກໄມ້ຫຼາຍຊະນິດ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ເປັນຊ່ວງທີ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນບານເຕັມທີ່ເທື່ອເນາະ ງາມຫຼາຍ ຖືວ່າໃນເຂດຫຼວງພະບາງນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນມີສວນດອກໄມ້ແບບງາມໆແບບນີ້ເທື່ອເນາະ ສ່ວນນີ້ກໍຖືວ່າໂອເຄເນາະ ຖ້າທ່ານໄດ້ມັກທຳມະຊາດ ແລ້ວກໍດອກໄມ້ທີ່ງາມໆແບບນີ້ ອາດຈະຖືກໃຈເນາະ ສົມຄວນ ເກັບພາບງາມໆ ຖ່າຍຮູບ ອາກາດຊ່ວງນີ້ເຢັນສະບາຍ ເຖິງວ່າຈະແດດແຮງແຕ່ກໍເຢັນສະບາຍເນາະ ອັນນີ້ຖືວ່າເຮົາກໍມາຂຶ້ນອີກຈຸດມຸມສູງອີກຈຸດໜຶ່ງເນາະ ສາມາດເບິ່ງໄປທົ່ວ ແລ້ວກໍສາມາດຫຼຽວເຫັນນ້ຳຕົກເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ນ້ຳຕົກທີ່ເຮົາໄປຖ່າຍກ່ອນໜ້ານີ້ ບ່ອນເຮົາຜ່ານມາເນາະ ຢູ່ພຸ້ນ ເຫັນຢູ່ໄກໆພຸ້ນ ซูมเข้ามาเบิ่งพี่น้อง ซูมเข้ามา ก็จะเห็นอยู่ไกลสมควรเนาะ ออกจากนี้ไปก็ถือว่าน่าจะร้อยกว่าเมตรเนาะ ไกลเนาะร้อยเมตรสองร้อยสามร้อยเมตรพุ่นบ่ ไกลสมควร เราลองซูมเบิ่ง อืม ก็ถือว่าเป็นป่าที่สวยงามเนาะ ขนาดว่าช่วงในฤดูแล้งมันก็ยังงามอยู่ โอเค นอกจากดอกไม้ต่างๆก็จะมีสัตว์เนาะ โดยเฉพาะนกกระจอกเทศ ไปลิ้นนำนกแป๊บหนึ่งพี่น้อง จุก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  เขาเอิ้นจังได้วันเอิ้นนก <laughs> เนาะ จุกจุกก็มาเนาะ กินอ่าเอาอาหารบ่ บ่มีอาหารให้กินเด้อเนาะ จับได้ได้บ่ จับได้บ่ อยากกินกอง น่าจะหิวหน่อยหนึ่งละเนาะ เพราะว่าเป็นช่วงอาหารสวย อ่า บ่มีอาหาร <laughs> เจ๊กมือ อะแอ เอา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  <laughs> กินฮอดมือกันบ่นี่ อ้าย ขอจับได้ ขอจับได้ จุกจุกจุกจุดจุดจุด ตัวใหญ่เนาะ อันแต่ว่าบ่ใหญ่ บ่ใหญ่เต็มที่เถอะ งับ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  อยากกินมือ อ้า <laughs> กินมือกันอีกแล้ว โอเค นอกจากนั้นแล้วก็มีฟ้อนแบบนี้พี่น้อง ฟ้อนเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเนาะ นักเรียนจะมาฟ้อนให้ท่านได้รับชมนำกันอยู่สวนดอกไม้แห่งนี้นะ ก็จะมีแบบนี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นชนเผ่าลาวเขานี่แหละ ลาวลุ่มนะ ก็จะมีชนเผ่าม้ง เห็นผู้สาวเพิ่นใส่เครื่องม้งเมื่อกี้นะ ใส่นุ่งเครื่องม้งเนาะ สุดเผ่าม้ง
บ้านนั้นเพิ่นสาไก่ได้ สุดฮักและสุดแพงอายเอ้ยอะโยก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 อะโยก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 
สานติบข้าวกระบงกระตาสานของใส่ปลาสานโลดสานใส สานตอนสานลีและอีกมากหลาย ส่งออกไปขายเพิ่มมูลค่า จากลำไม้ไผ่ทองให้ปลายนา กลายเป็นสินค้า เครื่องหัตถกรรมจักสาน
ช่วยกันดูแลช่วยกันรักษา
ช่วยกันดูแลช่วยกันรักษา
และพัฒนาส่งเสริมช่วยกัน
และพัฒนาส่งเสริมช่วยกัน
เรียนรู้ส่งต่อให้ลูกให้หลาน
หัตถกรรมจักสานจะเคียงคู่สัง
จะเปลี่ยนหัวใจไปหาคนใหม่มาเป็นคู่ควง คิดคักแล้วหรือพุ่มพวง ที่จะไปควงคนอื่นนั่นนา บ่คิดเป็นห่วง เบื้องหลังอีหยังดอกว่า ถามอีหลีแม่ขวัญสุดาบ่คิดห่วงหาเรื่องหยังหรือได้ ที่เคยหากันและเคยสัมพันธ์ต่อกันนั่นเด บ่คิดฮอดบ่ คิงเป ก่อนน้องจะเทความหักจากไป บ่คิดฮอดบ่ ความหักที่เคยสร้างไว้ หักที่เคยเอ่ยจากหัวใจที่สองเฮาได้สร้างสรรค์มันมา